สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราเรียนสารประกอบไอออนิก นะตอนที่ 2 ต่อมาจากตอนแรกนะครับที่เราได้รู้จักการเกิด นะพันธะไอออนิกหรือสารไอออนิกแล้วว่าเกิดขึ้นอย่างไร นะต่อไปนี้เป็นหลักการอ่านชื่อของสารไอออนิกนะครับซึ่งจะง่ายกว่าการอ่านชื่อของโคเวเลนต์ เยอะมากนะมาดูว่ามีหลักการยังไงเขาบอกว่า หลักการอ่านนะครับหนึ่งก็คือไม่ต้องอ่านตัวเลข ใด ๆ เลยที่เราเห็นอยู่ในสารไอออนิกนะไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องมาโมโนไดไตรไม่ต้องครับ ผ่านได้เลยนะข้อ 2 อ่านชื่อธาตุที่อยู่ด้านหน้าตามปกติว่ามันคือธาตุอะไร โซเดียมก็โซเดียม โพแทสเซียมก็โพแทสเซียมเลยนะครับด้านหน้านะครับ อ่านชื่อตามปกติ ด้านหลังให้ลงท้ายด้วยคำว่าสระอาย นะครับ มีแค่ 3 ข้ออย่างเช่น ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ โซเดียม เนี่ยนะครับโซเดียมไม่มีตัวเลขอะไรเลยนะครับ เลข1เนี่ยเลข1เราไม่ต้องโมโนไม่ต้องไดทั้งสิ้นนะครับ ก็ขึ้นมาเลยโซเดียม อันนี้คือคลอรีน นะครับ ก็เปลี่ยนจากรีนเป็นไรก็เป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับโซเดียมคลอไรด์นะครับ อย่างนี้โซเดียม 2 ตัว 2 อะตอม ออกซิเจน 1 อะตอม เวลาอ่านไม่ต้องอ่านตัวเลข ไม่ต้องมาไดโซเดียมออกไซด์นะไม่ต้องนะครับ ก็ขึ้นมาเลยโซเดียม ออกไซด์นะครับโซเดียมออกไซด์ นะครับ อันนี้ Li ลิเธียมกับคลอรีนนะครับแล้วก็อ่านเป็นลิเธียม อ๋ออันนี้อ่านครูเขียนผิดเนาะเป็นลิเธียมคลอไรด์นะครับ อันนี้ผิดนะครับนี่ออกไซด์นี่ผิดครูเขียนผิดนะครับ ต้องเป็นลิเธียมคลอไรด์ตรงนี้ผิดนะครับนี่กาทิ้งได้เลยนี่ นะครับแก้เป็นลิเธียมคลอไรด์นะครับอันนี้ เดาออกเนาะ Li ลิเธียม O ออกซิเจน นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ K2O ไม่ต้องอ่านตัวเลขขึ้นมาเลยอะไรนี่โพแทสเซียมอะไรก็ว่าไป โพแทสเซียมนี่ก็ว่าไปนะครับ เน้นไม่ต้องอ่านตัวเลขด้านหลัง นะครับเป็นออกไซด์เป็นคลอไรด์นะครับออกไซด์คลอไรด์หรือเรามาดูพวกหมู่ 2 บ้างอันนี้1 2 3 4 4 ตัวบนเนี่ยเป็นหมู่ 1 นะครับ เป็น K K แล้ว นะครับเนี่ยเป็นหมู่ 1 เลยเนี่ยนะครับเป็นไอออนิกของหมู่ 1 ดูยังไงก็ดูที่ธาตุตัวหน้า ตัวหน้าจะเป็นหมู่ 1 โซเดียมโซเดียมลิเธียมลิเธียมโพแทสเซียม นะครับนี่คือไอออนิกของหมู่ 1มาดูของหมู่ 2 บ้าง หมู่ 2อย่างเช่น Mg เนี่ยแมกนีเซียมเนี่ยเราก็อ่านเป็นแมกนีเซียม O ก็เป็นแมกนีเซียมออกไซด์ นะครับ MgCl2 ก็เป็นแมกนีเซียมคลอไรด์ตัวเลขไม่ต้องอ่านเลยนะครับก็เป็น แมกนีเซียมคลอไรด์นะครับ อันนี้เป็นหมู่ 2 อีกตัวหนึ่งแคลเซียม Ca ในแคลเซียม O เนี่ยแล้วก็อ่านเป็นแคลเซียม จุดๆๆนี่อะไร นะครับแคลเซียมกับ Cl ก็จะเป็นแคลเซียมจุดๆๆนะครับนี่คือ การอ่านชื่อนะครับของสาร ไอออนิกนะที่เราอ่าน ธาตุตัวหน้าตามปกติธาตุตัวหลังก็เป็นสระอาย ไม่ต้องอ่านตัวเลขนะครับเหมือนโคเวเลนต์ซึ่งก็จะง่าย นะครับ มาดู นี่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ส่งไม่เกิน2 ทุ่มนะครับ